สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่นานะครับ ว่าเลาะเบิ่งว่าคันแทฮั่วบ่นะครับ ก็สิได้ปิดแล้วครับบัดนี้ คงสิหมดแล้วนะครับ ฝน ร่องรอยของน้ำท่วม น้ำท่วมเป็นตายก็เป็นหย่อมๆ นะครับ นี่มาอัดน้ำอัดในอัดคันแท นี่ครับ ดูครับนี่ ร่องรอยของน้ำท่วมนะครับ ตายนะครับ คอหักลงหมดนะครับ บ่เหลือ นี่ครับ อันนี้ก็สิได้อัดแล้วครับนี่ น้ำมันมาทางนี้นะครับ อันนี้ก็สิให้บ่ให้เกินนี่ครับ ถ้าน้ำล้นมากก็ให้ล้นได้ส่ำนี้ จ่งไว้ประมาณ 10 เซนครับ โอ้ นี่ก็ไฮ่นี่น้ำท่วมนะครับนี่ นี่ครับ น้ำท่วมหมด ก็สิเลาะไปเรื่อยๆ แล้วครับ เลาะเบิ่งหน้าเบิ่งใน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็สิเกี่ยวก็ยากที่บาดนี่ เอาครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ